สวัสดีค่ะ JK โน แนะนำบ้านโซนหัวทะเล สวนพระเทพ มาบมะค่า จังหวัดนครราชสีมาค่ะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะทุกท่าน สองห้องนอน สองห้องน้ำ จอดรถได้ สองคันค่ะ อยู่บนพื้นที่ขนาด ห้าสิบ ตารางวาค่ะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ บ้านสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน พิกัดอยู่หน้าสวนพระเทพ บ้านมาบมะค่า หนองระเวียง อยู่เขตอุตสาหกรรมสุรนารี บ้านสวยโคราชนะคะ บ้านสวยราคาเบาๆ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ นอกจากนี้ยังมีของแถมมากมาย พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยทีเดียวค่ะ ห้าสิบ ตารางวานะคะ แถมมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ แอร์ กำจัดปลวก เครื่องทำน้ำอุ่น ปั๊มน้ำ ถังน้ำพันลิตร ผ้าม่านทั้งหลังเลยนะคะ เลือกสีได้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ ผ้าม่านนะคะ แถมเคาน์เตอร์ครัว โรงจอดรถ และค่าใช้จ่ายวันโอน ค่าประเมิน และค่าดำเนินการกู้ด้วยค่ะ กู้ไม่ผ่านคืนเงินนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมบ้าน ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรพร้อม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โน ใส่รายละเอียดเบื้องต้นพร้อมช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ